ไม่อยากเป็นคนติด Social Media ทำยังไงดี มีเพียงสิ่งเดียวที่ Social Media ต้องการจากคุณ คือให้คุณใช้เวลาอยู่กับหน้าจอผ่านสื่อนั้นๆนานขึ้น และให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งอัลกอริทึมของ Social Media คือกุญแจสำคัญที่ทำหน้าที่นั้น และต้องยอมรับว่ามันทำได้ดีซะด้วย Social Media เกือบทุกแพลตฟอร์ม ไม่เก็บค่าใช้จ่าย และให้เราใช้บริการได้ฟรี นั่นเพราะมีธุรกิจที่จ่ายค่าโฆษณาอยู่เบื้องหลัง และพวกเขาก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการความสนใจจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียทั่วโลก เพื่อนำเสนอสินค้าหรือบริการต่างๆ จนนำไปสู่การซื้อขายและสร้างรายได้อย่างมหาศาล และนี่คือ 3 วิธีที่จะช่วยให้คุณติดโซเชียลมีเดียน้อยลง เอาชนะความกลัวว่าจะพลาดอะไรบางอย่าง ความกลัวว่าจะพลาดข่าวสารหรือข้อมูลสำคัญบางอย่าง ทำให้เราอยากเปิดโทรศัพท์ดูโซเชียลมีเดียตลอดเวลา เพราะมีความเชื่อว่านี่คือแหล่งข้อมูลที่อัปเดต และติดตามเทรนด์ได้อย่างรวดเร็วที่สุด จัดเก็บแอปพลิเคชันไว้ให้ไกลตัว การจัดเก็บแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียให้อยู่ไกลสายตา หรือในที่ที่ไม่สะดวกในการเปิดใช้ จะช่วยให้เราใช้งานโซเชียลมีเดียน้อยลงได้ หรือสำหรับคนที่ติดหนักมากจนเสียการเสียงาน อาจจำเป็นต้องลบแอปพลิเคชันบนมือถือทิ้งเลย และล็อกอินเพื่อเข้าใช้โซเชียลมีเดียผ่าน PC เมื่อจำเป็นเท่านั้น ลดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียวันละนิด การลดเวลาเป็นชั่วโมงอาจจะยากเกินไปสำหรับคนที่ติดโซเชียลมีเดียมากๆ แต่การเริ่มต้นลดวันละ 10-20 นาทีต่อวันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ แต่ควรทำต่อเนื่องจนกว่าจะควบคุมได้สำเร็จ